ตัวมาข้างหลังนะคะก็ จะเห็นพ่อแม่พี่น้องเราในชุดผ้าไหม แสนสวยงาม นะคะเป็นผ้าไหมพื้นเมืองของสุรินทร์ของแท้นะคะ ในวันนี้ทราบว่ามี
อาจารย์นิสาคะ
การ คะ
มาแล้วค่ะ
อู้มาแล้วมาแล้ว
ช้างเชือกแรกมาแล้วนำทีมโดย
เออ
คุณแอนค่ะไม่น่าเชื่อนะคะควานช้างหญิงค่ะ
โอ้ เออ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
น้องแอนค่ะคุณพกามาศค่ะ
ควานช้างหญิงนะคะ
คุณพกามาศเจริญพันธ์นะคะ
โอ้
องค์กฐินมาแล้วค่ะ
องค์กฐินมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาร่วมพิธีต้อนรับองค์กฐินนะคะโฮ อีกครั้งเนาะอีกครั้งเนาะ
อีกสองครั้งสองครั้ง
โอ้ไพเราะมากนะ
ใบดองใบดอง
ฉะนั้นยังไม่ครบต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกอีก
อีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่งค่ะ
ต้องใบดอง ใบดอง
อีกครั้งนะคะอ้าวพี่น้องโหพร้อมกันค่ะโห
สาวค่ะ
ค่ะขอต้อนรับขบวนแห่มหากฐินช้างสามัคคีสืบศรัทธาวิถีแดนโคชสารนะคะ
วงใหญ่น่ารักมากนะคะตอนนี้ คณะ ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะท่าน พรชัยรุ่งเจริญพรนายกเหล่าบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านประกอบปริยาเจริญพันธ์ค่ะ
มันติด
ท่าน
ติด ควานช้างข้างล่างมันก็เลยดูไม่สมจริงกับควานช้างข้างบน
รองรัชนีค่ะพร้อมด้วยภรรยานะคะคุณ แล้วก็คุณนงรัตน์แสงส่องค่ะนะคะก็เรียงเลยนะคะไม่ทราบว่าพ่อควานช้าง ค่ายนะคะตอนนี้
ค่ะ
เรียงของค่ายกำนันก่อนนะคะรบกวนควานช้างด้วยนะคะ
เป็น ขบวนของผู้หลักผู้ใหญ่ของพ่อเมืองนะคะพ่อเมืองในระดับจังหวัดพ่อเมืองในระดับอำเภอท่าตูมของเราด้วยนะคะงดงามยิ่งนะคะ